สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันศุกร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ สำหรับราคาทองคำเมื่อคืนนี้นะคะ ก็ rebound ขึ้นมาได้ สิบจุดเจ็ดศูนย์ เหรียญนะคะ ปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสองศูนย์ มีความเคลื่อนไหวระหว่าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า นะคะ ราคาทองคำ rebound ขึ้นได้นะคะ จากแรงซื้อกลับเมื่อราคาดิ่งลงแรงนะคะ เมื่อวันพุธนะคะ ก็ทำให้ราคาทองที่อ่อนตัวลงเนี่ย เป็นที่น่าสนใจของนักลงทุน และนักลงทุนก็เริ่มมีมุมมองในเชิงบวก ต่อปัญหา Fiscal Cliff ของสหรัฐนะคะ นอกจากนี้ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ที่อ่อนค่าลง แล้วก็ราคาน้ำมันที่ปรับสูงขึ้น ก็เป็นปัจจัยที่สนับสนุนราคาทองคำด้วยนะคะ ส่วนในช่วงเช้าวันนี้ราคาก็เคลื่อนไหวบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก นะคะ ก็ยังมองว่ามีปัจจัยบวกจากค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงนะคะ ราคาน้ำมันที่สูงขึ้น แล้วก็ราคาโลหะมีค่าอื่นๆ อย่างเช่นโลหะเงินแล้วก็พาราเดียม ปรับตัวสูงขึ้นแรงนะคะ จากความหวังในเรื่องของการแก้ปัญหา Fiscal Cliff และประกาศประกาศตัวเลข จี ดี พี ไตรมาส สาม ของสหรัฐนะคะ ที่เพิ่มขึ้นมา สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดีกว่าประกาศครั้งก่อนที่ สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ดีกว่าในไตรมาสก่อนที่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ โลหะ มีค่าอย่างเช่นเงินแล้วก็พาราเดียมเนี่ยใช้ในอุตสาหกรรมค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาดีก็แสดงถึงความต้องการโลหะในอุตสาหกรรมเนี่ยจะมีมากขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้ราคาเนี่ยดีดตัวแรงกว่าทองคำนะคะ แต่ราคาโลหะมีค่าเหล่านี้ก็มีความสัมพันธ์ในทิศทางเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นทองก็คงได้รับแรงหนุนจาก การ พุ่งขึ้นของโลหะมีค่าอย่างเช่นเงินแล้วก็พาราเดียมด้วยนะคะ แต่ว่าเงินและพาราเดียมก็เข้าก็คือขึ้นมาแรงก็อาจจะมีการขาย แล้วก็การขายปิดทำกำไรไปอาจจะอ่อนตัวลงมาในช่วงเช้าวันนี้ได้นะคะ ส่วนข่าวอื่นๆนะคะ ก็มีประธานเฟดสาขานิวยอร์กนะคะ ที่ เอ่อเห็นว่าควรที่จะทำ คิว อี สาม เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าอัตราการว่างงานยังอยู่ในระดับสูงนะคะ และทางประธานาธิบดีโอบามาก็ต้องการที่จะให้สภานิติบัญญัติของสหรัฐเนี่ยตกลงกันให้ได้ก่อนคริสต์มาสนะคะ แต่ทางโบเนอร์ออกมาพูดว่ามันยังไม่มีอะไรคืบหน้า ส่วนการประเมินเศรษฐกิจของยูโรโซนนะคะ จาก Moody เนี่ย เอ่อ ยู เอ่อ Moody ก็มองว่า ใน ปีหน้าเนี่ยยูโรโซนก็ยังแย่อยู่นะคะ จะ จี ดี พี จะขยายตัวที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนเยอรมันขยายตัว หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กรีซยังติดลบ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทางด้าน Citigroup นะคะ มองราคาของทองคำนะคะ ว่า Super Cycle ในช่วงปี สองพันสอง ถึง สองพันแปด เนี่ยจบ จบแล้วนะคะ แล้วมองปีหน้าว่าราคาทองเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ ร้อยสี่สิบเก้า นะคะ ส่วน การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเมื่อคืนนอกจากตัวเลข จี ดี พี แล้วก็มีจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะคะ ที่ลดลงต่อเนื่องอีก สองหมื่นสามพัน รายนะคะ มาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นสามพัน ราย ยอดทำสัญญาบ้านรอปิดการขายเพิ่มขึ้นมา ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ดัชนีกิจกรรมภาคการผลิตของรัฐแคนซัสในเดือนพฤศจิกายนติดลบไป หก นะคะ ซึ่งราคาของทองคำก็แกว่งตัว ในกรอบนะคะ ห้าถึงสิบ เหรียญนะคะ เมื่อคืนนี้ระหว่างการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ ดาวโจนส์ก็บวกขึ้นมาได้ สามสิบหกจุดเจ็ดศูนย์ จุดนะคะ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสามพันยี่สิบสอง เอส พี ดี อาร์ ยังถือทองเท่าเดิมนะคะ ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าลงนะคะ ราคาน้ำมันดิบบวกขึ้นมา หนึ่งจุดห้าแปด เหรียญนะคะ ปิดที่ แปดสิบแปดจุดศูนย์เจ็ด เดี๋ยวเรามาดูกราฟทางเทคนิคกันนะคะ นี่เป็นภาพกราฟในราย หนึ่ง ชั่วโมงของราคาทองคำนะคะ เราก็จะเห็นว่ามีแนวรับที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง นะคะ เป็นแนวรับแรกแล้วก็ถัดมาที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปด นะคะ ซึ่งเป็นโลของเมื่อคืนนี้ ถ้าหากว่าหลุด หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด เนี่ย มีโอกาสที่จะลงมาทำโลเดิมได้ที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้า นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าหลุด หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด นะคะ หรือว่า หนึ่งเจ็ดสองสอง สอง สองแนวนี้นะคะ ให้เปิด short ลงมานะคะ แล้วก็มีเป้าหมายทำกำไรที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า นะคะ ส่วนแนวต้านนะคะ ก็ มีที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง นะคะ แล้วก็ใกล้ๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า นะคะ บริเวณนี้ ถ้าหากว่า ผ่านขึ้นไปได้นะคะ ตั้งแต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ได้เนี่ย เราให้ follow buy นะคะ แนวโน้มที่จะขึ้นต่อในสัปดาห์หน้าเนี่ยมี ถ้าหากว่าใน สัปดาห์นี้นะคะ ปิดแล้วก็ ขึ้นมาที่ใกล้ๆระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ได้นะคะ มีโอกาสที่จะไปต่อในสัปดาห์หน้านะคะ แล้วก็คงจะปรับตัวสูงขึ้นนะคะ ในสัปดาห์หน้า แต่หลักๆนะคะ เราก็ยังมองว่าราคาทองคำมีแนวโน้มที่จะแกว่งตัวในกรอบตั้งแต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า นะคะ น่าจะแกว่งตัวในกรอบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยดูอีกทีนึงนะคะว่าราคาปิดเนี่ยค่อนไปทางไหน ถ้าหากว่าราคาปิดค่อนไปทางสูงนะคะ สามสิบห้า สี่สิบ เนี่ย สัปดาห์หน้ามีโอกาสไปต่อนะคะ แต่ถ้าราคาปิดย่อตัวลงมานะคะ มาอยู่ต่ำกว่า สองศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ในสัปดาห์ ในสัปดาห์หน้าก็มีโอกาส มีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงต่อได้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ trading ในกรอบ หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด ถึง หนึ่งเจ็ดสามห้า ถ้าหากว่า พ้นเหนือกรอบขึ้นไปนะคะ ก็ follow buy ถ้าหลุดลงมาด้านล่างนะคะ ก็ follow short สำหรับแนวรับนะคะ ก็ที่บริเวณ หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด แล้วก็ถัดมาที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้า นะคะ แนวต้านตั้งแต่ หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ ไปจนทั้งถึง หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ นะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำจากบริษัท CLASSIC GOLDFutures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ